คนที่มีองค์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาดูกันยังไงอยากรู้ไหมครับอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามช่วยกดติดตามให้ทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ต่อไปเรามาดูกลุ่มขององค์ในกันนะครับ หนึ่ง กลุ่มของพระสงฆ์พระโพธิสัตว์หรือฤาษี กลุ่มของคนที่มีองค์ในอยู่ทั้งที่เป็นพระสงฆ์และองค์เทพพรหมคอยดูแลจะสามารถล่วงรู้ญาณของตัวเองได้ว่าผู้ใดมีองค์ในแบบเทพพรหมและผู้ใดมีองค์ในแบบพระสงฆ์ดูแลอยู่ซึ่งจะสามารถบริหารจัดการคนที่มีองค์ได้ทั้งสองแบบ ซึ่งกลุ่มนี้จะมีจำนวนน้อยและมีแนวทางในการบำเพ็ญภาวนาที่แตกต่างกัน สอง กลุ่มของพระสงฆ์พระโพธิสัตว์ คือคนที่มีองค์เป็นพระสงฆ์เป็นโพธิสัตว์บำเพ็ญภาวนาจิตเพื่อพุทธะเพียงอย่างเดียว คอยดูแลคุ้มครองปกป้องหรือสอนธรรมหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่กลุ่มนี้หากได้รับการคุ้มครองก็จะพบปาฏิหาริย์เช่นรอดตายหวุดหวิดหากได้รับการสอนธรรมก็อาจได้เห็นมิติที่แฝงปริศนาธรรมหรือได้ยินเสียงทิพย์หากกำลังถูกปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็จะถูกบีบเค้นอย่างหนักให้เข้าสู่ทางธรรมแต่อย่างเดียวไม่มีทางอื่นให้เลือกเลยสำหรับคนมีองค์ในแบบสมถะเหมือนกันมักมองกันแล้วเข้าใจคุยกันง่ายเข้าใจกันง่ายในกลุ่มนี้มักเป็นผู้ที่นิยมเข้าวัดเป็นประจำและนับถือพระมาก เช่นองค์ในเป็นหลวงปู่ทวด สาม กลุ่มของมหาเทพมหาพรหมหรือกลุ่มที่มีเทพพรหมประเภทเทพฮินดูมหาพรหมเทพไทยเทพจีนเทพอียิปต์มาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยงานหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ สี่ กลุ่มฤาษีคือกลุ่มที่มีฤาษีนักพรตมาคอยดูแลคุ้มครองปกป้องหรือคอยช่วยงานหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่เช่นปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีผู้ชงปู่ฤาษีนารายณ์เป็นต้น คนมีองค์จำเป็นต้องรับขันหรือไม่ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันทั่วไปคนมีองค์มักจะต้องไปรับขัน แต่ที่ทราบมาคนมีองค์ไม่จำเป็นจะต้องไปรับขันที่ไหนเลยแต่จำเป็นต้องมีการเปิดองค์บารมีซึ่งการเปิดองค์บารมีก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆที่แบบเปิดวันเดียวเสร็จ เมื่อเปิดองค์บารมีแล้วจำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของครูบาอาจารย์สักช่วงระยะหนึ่งหากว่าไม่มีครูบาอาจารย์ดูแลแล้วอาจมีพวกผีมาแอบอ้างเป็นองค์บารมีแทนได้บางท่านใช้เวลาสี่เดือนบางท่านใช้สามเดือนบางท่านก็สองเดือนหรือตามความถี่ของการฝึกสมาธินั่นเอง พระเวทคือภาษาเทพชั้นสูงไว้สำหรับทำน้ำมนต์เสกวัตถุมงคลส่งวิญญาณคนที่ได้รับการเปิดองค์บารมีนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือสัมผัสที่หกและภาษาเทพ โดยในระยะแรกจะยังไม่เข้าใจความหมายของภาษาพูดออกมา แต่พอระยะหนึ่งแล้วจะเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกและเข้าใจความหมายได้ในที่สุด ต่อไปการบวชจิต หลายต่อหลายคนถูกกำหนดให้ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต หลังจากเสเพลมาเป็นเวลาอันควรแล้ว หลังจากประสบอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องราวที่เล่าให้ใครฟังแล้ว มักจะถูกหาว่าเป็นบ้าไปแล้ว ก็มีเหตุให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ชีวิตจะถึงฆาต จะต้องบวชในบวรพระพุทธศาสนา หรือถูกบังคับให้มีทางเลือกเดียว ก็คือบวช การบวชจิตถือเป็นทางเลือกหนึ่งของหลายๆคน ที่ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องดำเนินการ ต้องดูแลพ่อแม่ พี่น้อง ภาระหนี้สิน ผู้ที่บวชจิตควรที่จะชำระร่างกายให้สะอาดด้วยศีล สมาธิลดเจ้ากรรมนายเวรลง โดยการปฏิบัติธรรมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหมั่นกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะบางทีเจ้ากรรมนายเวรเราอาจโดนคุมขังอยู่ในที่มืดที่กักขัง ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยแม่พระธรณีนำบุญนี้ไปบอกกล่าว ซึ่งอาศัยแสงเทียนส่องแสงแห่งบุญนี้ไปหาผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในหุบเหวลึก ให้ได้รับรู้รับทราบและ